คนใกล้ชิดเปิดใจสื่อดังหลังแทนธนัชชาเจอข่าวลือถูกโยงคู่น็อตชมพู่ สื่อดังติดต่อไปที่แหล่งข่าวใกล้ชิดของแทนธนัชชา หลังดาราสาวตกเป็นประเด็นร้อนๆ โดนโยงข่าวเมาส์สามีนางเอกนอกใจภรรยาไปมีบ้านเล็ก แถมสาวน้อยบ้านเล็กยังเพียบพร้อม จนฝ่ายชายหลงหนัก ซึ่งชาวเน็ตแห่ชี้เป้าว่าเป็นคู่ของตัวแม่ชมพู่อารยากับสามีไฮโซน็อตวิศรุต โดยหลังข่าวเปิดเผยว่าประเด็นข่าวที่มีการโยงมาถึงแทนธนัชชานั้น ตอนนี้ผู้ใหญ่ในช่องวันทราบถึงข่าวลือที่ออกมาแล้ว แต่ต้องรอพูดคุยกับทางน้องก่อน เพื่อสอบถามรายละเอียดข้อเท็จจริง เนื่องจากข่าวที่ออกมาเป็นการคาดเดาของคนในโซเชียล ดังนั้นจึงต้องขอเวลาในการพูดคุยก่อน ถึงจะให้คำตอบได้ ซึ่งแทนธนัชชาเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องวัน แต่ยังไม่มีผลงานอะไร ตอนนี้ยังเป็นเด็กฝึกของทางช่องอยู่